สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ควยตูบนะครับ วันนี้ทักทายกันวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่คือบรรยากาศท้องฟ้าวันนี้นะครับ หลายจังหวัดหลายพื้นที่ของประเทศเตรียมรับมือนะครับ พายุลูกใหม่นะครับจ่อเข้าไทยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ พายุโนรูนะครับ ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะครับ อาจจะทำให้ประเทศไทยนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานมีฝนตกหนักนะครับ น้ำท่วมฉับพลันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่ถนนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า นะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอองครักษ์นะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ มืดครึ้มนะครับ คาดว่าอีกไม่นานนะครับ สายฝนคงจะตกโปรยปลายลงมานะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนนะครับ นี่คือฤทธิ์ของพายุโนรูนะครับ ต้อง ระมัดระวังนะครับ เตรียมรับมือนะครับสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ลุ่มน้ำนะครับ บ้านที่อยู่ต่ำๆนะครับ เตรียมรับมือนะครับขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงได้เลยนะครับ ระวังนะครับ น้ำท่วมฉับพลันนะครับ ฝนตกหนักนะครับ นี่คือ บรรยากาศเช้านี้นะครับ ทักทายคุณผู้ชมนะครับ ผัดปลาดุกราดข้าว